สวัสดีครับ กลับบึงโขงหลงไหมไม่ได้กลับครับช่วงนี้ยังคงทำงาน ทุกวัน ได้พักวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็มีไป แข่งบอลการกุศล ทางหินแฮ บ่มีรถหรูให้เธอได้ขี่ บ่มีทองให้ใส่ ชนะแน่โปรตุเกส แข่งที่ไหนครับ สนามอะไรสักอย่างเนี่ยครับอยู่ตรงดอนเมืองอ่ะ ต้องเข้าไปดูอันนี้ของพี่ก้อง ว่าเขาแข่งกันที่ไหน สนามจันทร์อุเบกขา เหรอใช่เหรอครับ กี่เม็ดฝรั่งเศสน่าจะ ลุ้นทั้งสองทีมอ่ะ ทั้งสองทีม อยากดูละครแล้วอดใจรอนะครับปิดกล้องไปแล้วครับเรื่องหนึ่ง มีแล้วครับปิดกล้องไปแล้วเรื่องหนึ่งแล้วก็ อีกเรื่องกำลังถ่าย มานานยังครับเพิ่งมาครับ มาส่องผู้บ่าว หล่อเกินขอบคุณครับ โอโจ้ คิดถึงไหม